ห้า วิปัตติสัมปทาสูตรว่าด้วยวิบัติและสัมปทา หนึ่งร้อยสิบแปด ภิกษุทั้งหลาย วิบัติสามประการนี้ วิบัติสามประการอะไรบ้างคือ หนึ่ง ศีลวิบัติ ความวิบัติแห่งศีล สอง จิตตวิบัติ ความวิบัติแห่งจิต สาม ทิฏฐิวิบัติ ความวิบัติแห่งทิฏฐิ ศีลวิบัติเป็นอย่างไร คือบุคคลบางคนในโลกนี้เป็นผู้ฆ่าสัตว์ ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกาม พูดเท็จพูดส่อเสียด พูดคำหยาบพูดเพ้อเจ้อ นี้เรียกว่าศีลวิบัติ จิตวิบัติเป็นอย่างไร คือบุคคลบางคนในโลกนี้ เป็นมิจฉาทิฏฐิ มีจิตพยาบาท นี้เรียกว่าจิตวิบัติ ทิฏฐิวิบัติเป็นอย่างไร คือบุคคลบางคนในโลกนี้ เป็นมิจฉาทิฏฐิ มีความเห็นวิปริตว่า ทานที่ให้แล้วไม่มีผล ยันที่บูชาแล้วไม่มีผล เช่นการเซ่นสรวงไม่มีผล ผลวิบากแห่งกรรมที่ทำดีและชั่วก็ไม่มี โลกนี้ไม่มี โลกหน้าไม่มี มารดาไม่มีคุณ บิดาไม่มีคุณ โอปปาติกะสัตว์ไม่มี สมณพราหมณ์ ผู้ประพฤติดีปฏิบัติชอบ ทำให้แจ้งโลกนี้ และโลกหน้าด้วยปัญญาอันยิ่งเอง และสอนผู้อื่นให้รู้แจ้ง ก็ไม่มีในโลก นี้เรียกว่าทิฏฐิวิบัติ เพราะศีลวิบัติเป็นเหตุ สัตว์ทั้งหลายหลังจากตายแล้วจึงไปเกิดในอบาย ทุคติ วินิบาต นรก เพราะจิตวิบัติเป็นเหตุ สัตว์ทั้งหลายหลังจากตายแล้ว จึงไปเกิดในอบายทุคติวินิบาตนรก หรือเพราะทิฏฐิวิบัติเป็นเหตุ สัตว์ทั้งหลายหลังจากตายแล้วไปเกิดอบาย ทุคติวินิบาตนรก ภิกษุทั้งหลาย วิบัติสามประการนี้แล สัมปทาสามประการนี้ สัมปทาสามประการอะไรบ้าง คือ หนึ่ง ศีลสัมปทา ความถึงพร้อมด้วยศีล สอง จิตตสัมปทา ความถึงพร้อมด้วยจิต สาม ทิฏฐิสัมปทา ความถึงพร้อมด้วยทิฏฐิ ศีลสัมปทาเป็นอย่างไร คือบุคคลบางคนในโลกนี้ เว้นขาดจากการฆ่าสัตว์ การลักทรัพย์ การประพฤติผิดในกาม การพูดเท็จ การพูดส่อเสียด การพูดคำหยาบ และการพูดเพ้อเจ้อ นี้เรียกว่าศีลสัมปทา จิตตสัมปทาเป็นอย่างไร คือบุคคลบางคนในโลกนี้ ไม่เพ่งเล็งอยากได้ของเขา ไม่มีจิตพยาบาท นี้เรียกว่าจิตตสัมปทา ทิฏฐิสัมปทาเป็นอย่างไร คือบุคคลบางคนในโลกนี้ เป็นสัมมาทิฏฐิ มีความเห็นไม่วิปริตว่า ทานที่ให้แล้วมีผล ยันที่บูชาแล้วมีผล การเซ่นสรวงมีผล ผลวิบากแห่งกรรมที่ทำไว้ดีและชั่วมี โลกนี้มีโลกหน้ามี มารดามี บิดามีคุณ โอปปาติกะสัตว์ สมณพราหมณ์ ผู้ประพฤติดีปฏิบัติชอบ ทำให้แจ้งโลกนี้ และโลกหน้าด้วยปัญญาอันยิ่งเอง และสอนผู้อื่นให้รู้แจ้ง มีอยู่ในโลก นี้เรียกว่าทิฏฐิสัมปทา เพราะศีลสัมปทาเป็นเหตุ สัตว์ทั้งหลายหลังจากตายแล้วจึงไปเกิดในสุคติโลกสวรรค์ เพราะจิตตสัมปทาเป็นเหตุ สัตว์ทั้งหลายหลังจากตายแล้วจึงไปเกิดในสุคติโลกสวรรค์ หรือเพราะทิฏฐิสัมปทาเป็นเหตุ สัตว์ทั้งหลายหลังจากตายแล้วจึงไปเกิดในสุคติโลกสวรรค์ ภิกษุทั้งหลาย สัมปทาสามประการนี้แล วิปัตติสัมปทาสูตรที่ห้าจบ